What did you say? What did you say?
You have a wing?
พี่ธี what happened? น้องพี just told me that he won't be your friend anymore. What happened?
I don't friend anymore too. I don't a friend anymore too.
Huh? เอาเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
ว่าเอาลูกบอลเอา มาแยกกัน
อ๋อ
เราจะเอาลูกบอลมาแยกกัน
เพราะว่าแย่งลูกบอลกันใช่ไหมก็เลยไม่เป็น friend anymore นี่เหรอตัวต้นเรื่อง แล้วถ้าเราไม่เป็น friend กันแล้วใครจะเล่นด้วยกัน
ไม่ได้เล่น
เล่นด้วยกันไหมล่ะ
ไม่ได้เล่น
เล่นด้วยกันไหมล่ะ
จะเล่นกันไม่ได้
กอดกันก่อนกอดกันก่อน เก่งมาก พี่ธีกอดน้องได้สิครับพี่ธีกอดน้องได้สิครับ เราจะได้เอาอันนี้ไปเล่นกันไง
ด้วย
ฟอร์มเยอะ ฟอร์มเยอะมากคนเนี้ย ฟอร์มเยอะมากคนเนี้ย ฟอร์มเยอะสุดๆเลยคนเนี้ย